เสียงเสียง เบิดอ่อนต้นเลยอ่อนต้นอ่อนต้นครับ
น้อง
เป็นยังไงครับผม ไม่ ดอกนี่ไหม สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องลุงป้าน้าอาสู่ขู่สุคนครับผมมาเมื่อนี้ครับมากับลุงแหวงอีกแล้ว พันแหวงพามาหา นี่ครับลงคลองลงคลอง เมื่อนี้มาหาดักปลาซิวเนาะลุงแหวงเนาะ
ปลาซิว
ดักปลาซิวครับวันนี้ครับอยู่คลอง นี่ครับอาหารกับสูตรเก่าๆเดิมๆลุง นี่เป็นข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิเหมือนเดิมครับผม
บ่มีเปลี่ยนดอก
บ่เปลี่ยนเลยบ่เปลี่ยนใจเลยพันแหวงว่า สูตรนี่ละสูตรหากินเพิ่น
เป็นบางพื้นที่นะแม่มุ่นแหละ
อืม แต่แถวเฮาจันทบุรีตัวนี้เขาเนาะ
เอาดี
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาซิวใหญ่อยู่ทางพุ่นล่ะ
อยู่ทางไหนลุงแหวง
พุ่นน่ะทางหมู่เก่า
เด้
อืม
เอาครับสูตรนี่
ปลาซิวหางแดงหน่อย
เด้ ใส่ใส่น้ำตามันคือเก่าจังสี่เลย
ใส่จังซี่แหละ
บ่ต้องเอาไว้ตรงกลาง
บ่เขายาก
แม่นเอาไว้ตรงตามันแบบนี้เลยครับนี่ เวลาเขามันเขามานี่แหละเนาะ
อืม
เขาตามช่องตามช่องมันเลย
กินเบิดนี่ก็เต็มมุ้งแล้ว
อืม
ถ้ากินเบิดนี่ กินกับบ่เครื่องพร้อม
อืม
เฮ็ดอันนึง กินเลย
ตอนนี้ยามมื้อแลงครับประมาณสี่โมงกว่าๆสี่โมงแลง ถิ่มลงไปแล้วไป
ห่างนี่
ทำมาลุ้นน้ำกันครับบัดนี้
นะ น้ำ
อ่ะมาใส่อีกแล้วครับ มันนี่ประมาณสิบ สิบกว่าอันแม่นบ่ลุงแหวง
สองอัน
สิบสองอัน
เดี๋ยว เนี่ย
ใส่กันแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใส่ไว้เดี๋ยวพาพี่พี่น้องมายามกัน มาเมืองตอนยามดีกว่าเนาะว่าสิมานบ่เฮามื้อนี้
ประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนี้เฮาจะไปหางมหอยเชอรี่ถ่าเนาะลุงแหวงเนาะ พังๆเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันครับ อ่ะเดี๋ยวไปเมืองหอยเชอรี่ว่าที่มีบ่หอยเชอรี่เฮามื้อนี้ครับผม
ต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้อะไรนี่
หาหอยครับบัดนี้ครับ
ต้นไม้
เราค่อยไปยาม
ต้นไม้ใช่
หอยขมกำลังหน่วยงามๆเลยเชอรี่ก็มี ขมก็มา
ใหญ่
หนูไปดูลุงแหวงหนู
พูด
หาน้ำใหม่เฮานี่ละไม่มามองหอยขมหน่วยนี่
หอยหอย
หน่วยบักใหญ่นึง
หายหาย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออยู่ไสล่ะ นี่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  เดี๋ยวจะให้มึงเดี๋ยวจะให้มึง
หายเจอแล้วอ่ะ
หนูไปดูลุงแหวงหน่อย
นี่ หอยขมหอยหอยขมไหม
คือว่าไงจุ่ม
หอยงามงาม
หัวจุ่ม
ลุงแหวงอะไรนะ
หัวจุ่ม
ฮะ
หัวจุ่ม
เชอรี่
ลุงแหวงจม
ต้มต้ม เปลี่ยนต้มหู
วิโอ้แต่บ่ถือทาง
ไปวางนะพี่
เชอรี่ งามเลย
เอาเจ้าขึ้นมางุ้มน้ำฝน
อ๋อเรางุ้มผลดิล่ะ เจอแล้วเราตาบดีหรอ เพิ่งได้หอยตัวที่ใหญ่หอยที่ไหน มึงต้นก็ได้หอยด้วยแหละ
เอามึงมองนี่มีหอยเชอรี่ปะ อู้หน่วยนี่ไหมหอยเชอรี่ไหม สุดยอดเลย หน่วยใหญ่ครับ โอ้ ยามคืนก็ได้ขึ้นคักนี่ ไต่เอาดิ มันนะ
ไปไหน
ตัวน้อยใหญ่เชอรี่
ใช่ใช่ใช่สิ
ไปบ้านหมู่
ได้เลย
โอ้พี่ชายไปโรงเรียน
ไปไปไหนอ่ะ
เอาละครับผมโอ้ยพอได้กินแล้วไปหายามปลาซิวกันบัดนี้ ยามปลาซิวกัน โอ้ตายตายตายหมอหอย หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆเลย ใหญ่ปะ เชอรี่ใหญ่ โอ้สีทองก็มี อ่าปากเซเบ หอยขมก็มีด้วยหน่วยใหญ่หอยขมอ่ะ อืมมึงหน่วยหอยขมนะ
เอว่า
ไปมานี่ไปยาม
เอว่า
ปลาซิวกับพานแหวงกัน เดี๋ยวน้องกิน ทั้งหอยขมทั้งหอยเชอรี่เลย อยู่น้ำมันนี่ไหม จับเป็นคู่เลย น่าผู้ปล่อยมาเลย โอ้กำลังงาม ขับไปฟังนี่ก่อน โอ้ ฟังนี่ หอยขมกับตัวใหญ่ เอาครับผมหลังจากที่เขาเก็บบักหอยแล้วมาหายามปลาซิวบาดดิ หายามเมืองอันแรกที่เป็นยังไง หาหอยเชอรี่กันเมื่อกี้นี่ครับ พังๆอืมมามามึง
หอยเชอรี่มาเกียดนี่แหละ
เป็นไงน้องแหวงเขา เข้าบ่มีเสียงครับมีเสียง
นี่เลยพี่น้อง
มีเสียงมีเสียงเฮ้ยเลย
ในที่ขับไปอยู่
นั่น เอาละบาดนี้ คุณอะ
อืม
นุ่ง เสียงลูกสาวเอิ่น คุณนะ โอ้ บาทแรกแหกมานบัว
หอดหอยวะนี่
หอยกระเขาเตะ
หอยคือเขา
โอ้ยเจลี่กระเขา
อืม
อืม นี่ครับบาทแรกเลย บาทแรกแหกมานเนาะนี่เนาะ
อืม
ตัวงามๆเลยนี่
มันตัวงาม
อืม
คิดว่ามันหอดผีเลย
เนาะ
อืมคน ดักมานั่น
เขาอยู่ครับไปเอาต่
ดักมานั่นมีแต่
อย่างต่อเลยเขา
ไอ้ปลาซิวหางแดง
ตีมันนี่ ออกหางเหลืองเนาะ
ดอกหางเหลืองงามเลย
งามเลย
ดอกงามเลยปลา
อ่ะมาต่อครับต่อต่อมาต่อกันเอามึง ที่จวดบ่ มีเสียงบ่
น้อง
บ่มีอยู่เชอรี่กับเขาคือกันอีกแล้ว
เฉลี่ยเขาเลย
เออ
อันนี้มาทำบทพี่น้อง แต่มาเต้นเว้นเดียดมัน
เนาะ
เดี๋ยวเลย
แต่อากาศอึมครึมพร้อมมื้อนี้
อืม
อากาศทางนี้ออกอึมครึมอึมครึม
แบบนี้เดียด
อืมบ้านนี้ก็ได้อยู่ โอ้สองบาทได้หมกเลย
ลงไปหมกกินพอกินเลย
หมกอิ่มเลยล่ะ
พอกินเลย
อืม ไปกันต่อครับวันนี้ครับ มาครับมามึง
ชั่วโมงห้องแบบเข้า
อันนี้ ตอนนี้ก็หาโมงครึ่งแล้วใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง มีเสียงโอ้เสียงเสียงเสียงโอ้บัดนี้ไหม
งามอยู่พี่น้อง
เสียงไหม ปาด
ยังงามเลยพุ่นนะ เมียจนสิเบิด
โอ้เหียจนเบิดแม่ใส่ข้าวเดียวนึงแม่
นี่พี่น้องพุ่นนะ
นี่หัวนะครับ
พุ่นน่ะอดต้น
มึงแน่
อันเนี้ยบ่พุ่นน่ะ
บนต้นเลย เขาท่าเว้ย เออใส่ข้าวเดียวเนาะลุงแหวงนะ ว้าน่ะปัวเลยครับผม นี่ละนี่ละครับ มาแล้วมาแล้วมานี่เฮา เขาท่าอยู่ โอ้ สูตรเดิมสูตรเดิมเหยื่อ เหยื่อดักปลาซิว ไปกันต่อครับบัดนี้ครับ มากันต่อครับบัดนี้ครับ มีจะเป็นจังได เดี๋ยวละ อ้าว น้ำงามๆเลย จวดบ่
จวด
จวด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 นานจวดอีกแล้ว
อืมงามพี่น้องงามอยู่
โอ้ตัวขาวจัวเลยตัวใสเลย
พูดน่ะ อืม
อืมแบบงามเลย
งามเลยพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
นู่นคนต้นอยู่
นี่ นี่ละมันมัน แบบงามเลยครับผม โอ้ โอ้สามสี่อัน งามๆเลย ไปไปกันต่อเฮา ต่อกันครับบัดนี้
ไม่ได้เนาะ ดักบ่เบิด
มื้อนี้ดักบ่เบิดซ้ำครับมันคำ ดักว่าเกิน เจ็ดอันมั้งมื้อนี้
พี่น้อง
เออเสียงเสียง เบิดอ่อนต้นเลยอ่อนต้นอ่อนต้นครับ
พี่น้อง
เป็นยังไงครับผมไม่ดอกนี่ไหม
อืม
ครับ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 
จังกับจังนี่ <laughs> ได้หอบหอยเยอะ
โอ้หอยกับเข่าดี
อืมพูดนะ
ปาด
หมกเลยเหรอเนี่ย
หมกอิ่มเฮียนเบิดเฮียนตัวนี้
อืม เบิดเลยเหรออืม
ปาดโตโตโตพี่ไหม
โถโถโถ
เข่าท่าเว้ย
อืม
หมานครับหมานครับบาทนี้ครับหมาน โอ้บัวเลย งามงาม โอ้ยคำแล้วบัดนี้เฮาลมวีวีแล้ว ลมวีวีแล้วเด้อ
เสียดายอยู่พี่น้อง
อืม ใส่บ่เบิดเนาะ เสียดายเสียดาย
คำพูด
มาคำกัน
มีมาลองไหม
มาทดลองซื่อๆได้นี่ พอมองแล้วก็ค่อยมาใหม่เนาะ พาพี่พาน้องมาลองหากินก่อนมื้อนี้
มาทดลองกัน
ตากไว้ครับบัดนี้ตากไว้ขายย่างกลับเก็บ พอดีเลย
จะเก็บไปเลย
อืม มาครับมาเมืองอีกอันสุดท้ายเป็นยังไงครับ มีเสียงบ่
โอ้พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย ปืดเอาล่ะสุดท้ายกับเขาครับผม น
อืมี่
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเอา อายุให้กินมันๆครับวันนี้ครับผม
หอย หอยก็เข้าไป
อืม ยังไง วันนี้ไหม ปาด เอา เอาละครับผม นี่ละ
หารหกอัน
เออใส่หาอันหกอันครับมื้อนี้ วันที่ใส่หดสิบหอดซ้ำ นี่แล้วครับผมโอ้ ได้แล้วครับผม ได้ทั้งบกหอยเนาะลุงแหวงเนาะ
เรื่องบ่ค่อย
ได้ทั้งบกหอยได้ทั้งไอ้ ปลาครับมื้อนี้ปลาซิว
หาอยู่หากิน
หา หาอยู่หากินชั่วโมงเดียวครับซ้ำชั่วโมงเดียวเนาะเฮายังมา เอาครับขอบคุณหลายๆที่มึงจนจบคลิปครับพี่น้องครับ อ่าแล้วครับไปละเด้อ นี่แล้วครับมือนี้ โอนต้นเลย